ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อผมอีกคือเก่า มื้อนี้มาขุดข่าครับมื้อนี้ ข่าเหลือง หัวบ่ใหญ่ดอกครับ หัวน้อยๆ นี่ก็เหลือหลายอยู่ครับข่า เหลือประมาณสองไร่ เราสิมารีวิวให้เบิ่ง มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งการขุด การขุดข่าครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาดีอยู่ครับ อยู่ศรีสะเกษ กันทรลักษ์ครับ ถุงละห้าร้อยครับ ข่าเดี๋ยวนี้ ข่าเหลืองงามๆ ทีมงานยังบ่ได้มาครับ ขุดสองคน อยู่ทางอื่นคือสิราคาดีอยู่ดอกครับ อยู่นี่บ่ บ่ค่อยดีปานใด เราขุดออกมาแล้ว เราก็มาฉีดน้ำล้างออก ค่อยเอาเครื่องฉีดครับอยู่บ้าน กอบ่ค่อยใหญ่ครับ มันถี่ ปลูกถี่นำ นี่ก็ขุดออกไปประมาณสี่สิบถุงแล้วล่ะครับนี่ พื้นที่ ก็บ่หลายปานใดครับ อื้อ หัวใหญ่ กอก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ มีกอใหญ่กอน้อย สูงครับ สูงแน่อยู่ อยู่นี่มันเป็นดินแดงครับ ดินแดงมันสิหัวเหลืองงามดี แม่ค้าเขามักครับ ทีมงานก็ยังบ่มา เราก็มาผู้หนึ่งครับทีมงาน ทีมงานก็โสดครับ ขุดออกแล้วตัดต้นแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เอาน้ำฉีด
ถุงละห้าร้อยบาท
ถุงละห้าร้อยบาท จนได้นอนเฝ้าครับ มันแพงหลาย นี่แหละผู้นอนเฝ้า ย้านเขามาลัก นี่เพิ่นฝีมือแล้วครับนี่ เพิ่นบ่ได้เล็งยากเลย ฟันเติบๆเลย จ้างเพิ่น เพิ่นมาแต่อำนาจพู้นครับนี่มาขุดให้ เราฟันจั่งซี้แล้วเราก็จะเอาน้ำฉีดออก ครับ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อครับ แล้วกดติดตามให้ผมนำเด้อครับ ขอบคุณครับ